แม่ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ แค่จะบอกว่า พวกมึงจะส่งกันมาทำไมนักอะหนังโป๊ไอ้เหี้ยส่งมาทีละวันเป็นร้อยร้อยร้อยเรื่อง ไอ้สัตว์กูดูจนตาเปียกตาแฉะไอ้สัตว์เจียวจนเจ็บเจียวดูจนเจ็บตูดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจ็บตูดคุ้มได้ยนเย็ดตูด นี่นะ ฝากไปถึงไอ้เจ้าของกลุ่มนะ อืมมึงอ่ะ จะสร้างทำไมวะกลุ่มหนังโป๊อ่ะ เย็ดแม่ อืมแบบ
คนบ้าเนี่ยอยู่
เดี๋ยวไปโบกแม่งจริงไอ้สัตว์ อย่าให้กูเจอไงสัตว์ ดูอ่าอ่าดูเต็มนาหนังโป๊เพียบ เย็ดแม่ส่งกินคุยเย็ดกันเย็ดกันน่ะสัตว์มึงเย็ดกับกูไหมเอาไหม ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนกูเหวอไอ้เย็ดแม่งดูอีก เย็ดแม่ดูมันกล้าส่งมาไอ้สัตว์แค่นี้ยังไม่พอนะ กูยังบันทึกเก็บไว้ดูอีก เวลากูเข้าห้องน้ำนะ กูเงี่ยน่ะเชี่ยชักว่าว สัตว์เหี้ยมึงดูนะ ส่งมากินคุยอะไรนักเนี่ยหีมีหีมีนมมีแตดมีคุยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงบ้ากันปะวะ ไอ้เย็ดแม่ อย่าให้กูเจอไงสัตว์
เฮ้ยเสียงดังเลย
อย่าให้กูเจอไงสัตว์กูจับมึงเย็ดโตจริงๆแน่เจ้าของกลุ่มอ่ะ คุยอ่ะไหวอ่ะไอ้เหี้ยส่งมาเป็นร้อยสามร้อยสี่ร้อยเรื่องไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ครั้งแรกกูไอ้ อยากพูดพูดละครึ่งปี๊ดเลยเย็ดแม่ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงยังอีกไงไอ้สัตว์มึงยังไม่หยุดอีก ไอ้เหี้ยกูหมายถึงกูยังไม่หยุดอีกควาย ไอ้เย็ดแม่ อืมไอ้เหี้ยมันกูเหวอเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งหลุดเปล่าวะไอ้เหี้ยเออบ๊ายบายพวกฝันดี เย็ดแม่ไอ้สัตว์ใครเดินข้างหลังกูไอ้สัตว์ตบแม่งเย็ดแม่